คำถามก็คือแล้วกองทัพจะทำอย่างไรต่อจากนี้ไปในช่วงเวลาหนึ่งปีของการประกาศสถานการณ์ฉุกเฉินภายใต้ข้อที่ระบุว่าเกิดการทุจริตในการเลือกตั้งเมื่อเดือนพฤศจิกายนที่ผ่านมาทั้งๆที่พรรค เอ็น แอล ดี กวาดที่นั่งไปได้ถึง แปดสิบสามเปอร์เซ็นต์ จากที่นั่งทั้งหมดในสภาขณะที่พรรค ยู เอส ดี พี ที่มีกองทัพหนุนหลังได้ไปเพียง สามสิบสาม ที่นั่งเท่านั้นนะคะเป็นโจทย์ใหญ่ที่กองทัพเองก็คงจะถูกตั้งคำถามและถูกวิพากษ์วิจารณ์ขณะที่กองทัพก็มีแถลงการออกมาหลังจากเกิดการรัฐประหารรัฐประหารขึ้นนะคะสี่ประเด็นที่ระบุว่าจะทำจากนี้ไปก็คือกองทัพจะจัดตั้งคณะกรรมการการเลือกตั้งแห่งสหภาพเมียนมาขึ้นมาใหม่และสอบสวนการตรวจสอบ รายชื่อผู้มีสิทธิ์เลือกตั้งให้เป็นไปตามกติกาการเลือกตั้ง กองทัพจะเดินหน้าต่อสู้กับการระบาดของโควิด สิบเก้า จะยังเดินหน้ากระบวนการหยุดยิงทั่วประเทศ และการเลือกตั้งทั่วไปจะมีขึ้นหลังจากสถานการณ์ฉุกเฉินสิ้นสุดลงค่ะ